I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
จะ พา ขึ้น
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Google WayMo กัน นะ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ลองดูลองดูว่าจะเป็น ยังไง
I got no love
เอาเฮ้ยมาแล้วเห รอ
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
โอเคเดี๋ยวไป ดูด้วยกันนะครับ วิ่งเยอะ ผ่านไปผ่านมา เห็นหลายคัน
Everything I do so instinctive and so passionate.
ละ
Every word I move so descriptive like an adjective.
เลยเอา สักหน่อย วันนี้ไม่มีคำถามหุ้น
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
นะ <laughs> วันนี้พา เที่ยว Waymo Waymo
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
เอาใจ ผู้ถือหุ้น Google หน่อย ถ้าบริการ
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
ประทับใจ เดี๋ยวจัดไปพัน เหรียญ ไม่สนแนวรับ สบายสบายใครเป็นผู้ถือหุ้น Google ก็ต้องดูเลย เขาบอกว่านี่คืออนาคตของเรา ไป เห็นเยอะมาก วิ่งเยอะมาก เอ่อ บ้านผมอยู่ซานมาเตโอนะฮะ เดี๋ยวนี้วิ่งกระจายจริงๆ ไหนๆวันนี้มา ก็สักหน่อยฮะ เอาสักทีต้องได้เลิกละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีทริปไปงานที่เวกัสด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาผมจะไปนั่งของ Amazon บ้าง น้องซุก น้องซุก เออ หันหน้าเข้าหากัน อันนั้นก็เช่นกัน ถ้า อันนั้นถ้าบริการประทับใจก็จะสอยอีกเหมือนเดิม ไม่สนแนวรับ หมาป่ะ ใช่ป่ะ ใช่คันนั้นป่ะ โอเค ก็อัปเดตเพื่อนๆที่เมืองไทยนะ เดี๋ยว Google WayMo ตอนนี้วิ่งเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ นี่ขนาดไม่ใช่ตัวเมืองซานฟรานนะ ผมอยู่ซานมาเตโอรอบนอกนะครับ แถวๆเบย์เบย์แอเรีย ไปไปไปดูดิ ดูดิ แม่เห็นแต่ในรูป มาดูสักหน่อย
จอดรออยู่
จอดรออยู่ใช่ป่ะ ดูดิคนขับป่ะเอาไหม
คนขับไม่รู้แต่คนนั่งหล่อมาก
เอาละ นี่ฮะ Waymo Waymo มาจอดรอแล้ว โอเค เออ
นั่งหน้าจะได้เห็นรถ
โอ้ยเฮ้ยเขาเขาไอ้นี่ออกมาแบบปึ๊ดๆเนี่ย นั่งหน้ากัน
เนี่ยเนี่ยนั่งหน้าดินั่งนี้นั่งนี้
เออเออเออ สวัสดีครับ เข้าได้เลยไหมครับพี่
เนี่ยด้านขวาด้านขวาเนี่ยด้านขวา
ฮะ เข้าผาเหรอเออเออเอออยากนั่งแถบพวงมาลัยว่ะ ไม่ได้อะ
ได้
ได้ป่ะ นั่งเออ นั่งนี้จะได้ถ่ายให้ดูไง ได้ใช่ไปละ แป๊บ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  มาผู้ถือหุ้น เอาที่มันไม่ให้เข้าเหรอ เข้าปะ เฮ้ยมันไม่ให้เข้าอ่ะ ไม่ได้ว่ะ มันไม่ให้เข้าอ่ะ ได้ป่ะ เออได้ได้ อ่ามา สวัสดีครับพี่
หน้าจอเดี๋ยวว่ามี
อันนี้ชื่อน้องสาวนะครับ บุ๊กไว้ โอ้โห
แม่ขอขาลงมา
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งพี่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยววะ โอเค อ่าแล้วยังไงแล้วเราจะรู้เขาจะรู้ยังไงว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่ อ๋อถ้ากดเออแป๊บนึงนะ พร้อม เอาละฮะ Waymo นะครับผู้ถือหุ้น Google เอายังโอ้โหอันนี้ด้านน้องสาวมี rooftop อันนี้โอเคข้างข้างหลังกว้างอ่ะ
ว่างว่าง
กว้างเลยอ่ะ อ๋อนี่ก็สตาร์ทจากตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่มีจอ
โอเค เพื่อนๆบอกกดหนึ่งแล้วอ่ะไปเฮ้ยใจให้เสียจัดไปเลย โอเคอ่าประตูน้ำ
เอาไม่ใช่
อ่ะกดเลยนะ เปิด เอามา
Hello from Waymo. As we get going, just give us one minute to cover a few riding tips.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always. So keep your seatbelt fastened, please. If you're traveling with little ones,
มันจะเจ๋งกว่านี้นะเว้ยถ้ามันเลือกกดภาษาไทยได้
อ๋อ
อ๋อลอง belt ด้วยว่ะเขาบอก
ต้องเบลต้องเบลเตือน
สองคนต้อง belt ด้วยนะอืม เอาละครับ เฮ้ย
ไป
Connected to rider support. This call may be recorded for quality assurance.
อ่ามันจะเป็น record เผื่อว่ามีฉุกเฉิน
Tom with Waymo. Sorry to bother your ride. I'm actually calling in uh, with this uh, car because uh, safety is one of our priority. So the car will uh, going to pull over. That way you can adjust as we're not allowing uh, anyone to sit in the driver's seat.
โอ้โอเค
So the car will stop at any moment.
ไม่ได้นั่งไม่ได้
ต้องนั่ง
All right. So please
Can can we change
get the driver's seat. And then as soon as you, you can transfer at the back.
change right now? โอเค
And then as soon as you go uh, adjust it, I'll go ahead and
เขาไม่ให้
uh, let the trip proceed.
เขาไม่ให้นั่ง
ให้ข้างๆไง เออเขาไม่ให้
เขาไม่ให้นั่งนะครับเขาไม่ให้นั่งข้าง เขาไม่ให้นั่งฝั่งคนขับอ๋อเขาไม่ให้นั่งฝั่งคนขับ โอเค ลองดูลองดูคือเขาไม่ให้นั่งตรงพวงมาลัยนะครับก็จะมีเหมือน สำนักงานนิติบุคคล <laughs> เขาก็จะคอยสอดส่องเออว่าแบบระบบเขาก็จะเตือนว่าใครนั่งข้างหน้าใครรัดเข็มขัดไม่รัดเข็มขัดก็จะเอาให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยออกรถอีกรอบหนึ่งเนี่ยตอนนี้รถออกแล้วนะครับ ก็มีอะไรก็ติดต่อเขาได้ ชื่ออะไรนะชื่อคุณไก่
ดูผ่านวิดีโอ
อ๋อดูหาวิดีโอก่อนไปโอเค
อืมเนี่ยวิดีโอ
เสียงเจ้าหน้าที่จริงครับผมที่เรากำลังทดสอบนะครับ นั่ง WayMo นะครับ แล้วเดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปก็จะไป Robotaxi งี้ เอ่อ Zoox ของ Amazon งี้ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าได้ ถ้ามีเวลาเหลือนะ ตอนที่ไปทำงานที่เวกัสนะครับ ก็อาจจะแวบๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ โอเค อันนี้แหละก็คือ WayMo เนี่ย รถก็ยังวิ่งอยู่นะครับ ตามเลนตามอะไรเลยก็หยุดให้คนคนข้ามถนนข้ามอะไรไร้คนขับขับปึ๊บนี่คือสิ่งที่ Google บอกว่าจะเป็นอีกหนึ่งรายได้ของพวกเราในอนาคตนะครับ อาณาจักรเงินมหาศาลนะเป็นอีกหนึ่ง part ของทาง Google เอง
ตกลงถือว่าแอดอัมประทับใจไหมคะ
ก็เดี๋ยวเอาให้ถึงที่หมายปลายทางก่อน ถ้าถึงที่หมายปลายทาง โอเค ไม่กระตุก ไม่ชน <laughs> เดี๋ยวจัดไปสักพันเหรียญ ไม่สนแนวรับ นี่
มีบอกอยู่จะถึงกี่โมง
โอ้โห ก็มีบอกว่าจะถึงประมาณหกโมงหกโมงทุ่มหนึ่งหกโมงครึ่งกับทุ่มโอเคนะก็จะมี map ตรงนี้ อันนี้มันจะเป็น robotaxi ใช่ไหมไม่มีขายมีให้ใช้บริการอย่างเดียว อ๋อ ราคาก็เรียกมา สี่สิบสอง เหรียญใช่ไหม
ขาเดียวแพง
สี่สิบสองเหรียญค่ะ
ขาเดียวเออ ก็ระดับหนึ่งเลยนะ สี่สิบสอง เหรียญแค่มารับ แต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยนะครับ อยู่แถวแถวรอบนอกซานฟรานซิสโกนะครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าวิ่งกันเยอะแบบชัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้เห็นสิบกว่าคันแล้วนะจาก
เนอะ วันนี้เห็นเยอะเลยแหละ เออ โอ้โหเนี่ยครับ
สองสามคันเนี่ยเออสองสามคัน
เต็มไปหมดเลยนะ วิ่งกันมันเลย บอกได้เลยว่าพันเหรียญของท่านณแนวรับนี้ หรือว่ามันจะไม่แนวรับนี้ก็ตามนะฮะ ท่านจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย <laughs> ในอีกห้าปีข้างหน้าป๊าด bullish โอ้ยมาจริงแน่นอนมันมันวิ่งกันขนาดนี้แล้วอ่ะยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างเรื่องของ area out of area แล้วเนี่ย
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห
มาอีกแล้ว
โอ้โห พี่ก็เบรกเบรกจุกนิดนึง ไม่เป็นไรฮะ ให้อภัยได้ อันนี้คนข้าม ขับนิ่มไหมอ่ะพี่พ่อว่าไง โอเคนะ
ว่าดี ว่าดี
นิ่มไหม
นิ่มไม่นิ่มไม่นิ่มไม่นิ่มดูนี่ครับผม
เกาะอยู่ เกาะอยู่
<laughs> นี่ครับนิ่มนิ่มหรือไม่นิ่มก็พิจารณาเองกลัวเหรอ
ตอนไม่ตอนเด็ก
ไม่
เออแต่ว่ารถดีอ่ะรถนิ่มสมรรถนะดีอ่ะ
เออรถนิ่มรถโอเคเลยออกไปลงเวลาชัดเจนช่วงแผนที่ก็วิ่ง ตามนั้น เอา
ฮิปฮอปเหรอ
เอาไอเนี่ยบอดจือบอดจือมีไหม
จบจือจบจือ
จบจือ อ่าเป็นเพลงได้อยู่เออเป็นเพลงได้เออค่อยโอเคหน่อยงั้นเหมือนสปาเกินไปเฮ้ยแอร์ทำไรอะ
อ้าวเฮ้ยแอดแอดลง Google อยู่เป็นนะ
<laughs>
ต้องโดนแล้วต้องโดนต้องโดนแล้ว
กี่เหรียญกี่เหรียญ กี่เหรียญ
สักสักพันไม่สนราคาได้ไหม
โอ้โห
ไม่สนแนวรับ
ก็โอเคครับ สี่สิบสอง เหรียญครับ เที่ยวเดียว เรื่อยๆ คุยกันไป ก็ถือว่าขับโอเคอะชะลงชะลอจุด โอเค ตามความเห็นของผมนะ สรุปเลย นี่แหละ อนาคตของเราแน่นอน เพราะว่าอเมริกาวิ่งเยอะขึ้นมาก ชัดจริงๆ แต่แต่ก่อนซานมาเตโอแถวบ้านผมไม่มีวิ่งเลยนะครับ Waymo ตอนนี้คือเห็นเยอะแค่ออกมา ออกมาเข้าในเมืองซานซานมาเตโอหน่อยๆเนาะ
อืม
เข้ามาในเมืองหน่อยๆ คือเห็นเยอะมากๆแล้วจริงๆ ตอนนี้ แน่นอนครับ มาแน่ๆ ตอนนี้คือซานฟรานไปแล้ว แล้วก็กำลังจะกระจายไปอีกหลาย ๆ รัฐนะครับสำหรับ Waymo นะฮะ อืมแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ถ้ามีเวลาก็จะไป Robotaxi ไป Tesla Diner นะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอีกก็จะไปของ Amazon บ้างที่มันนั่งเข้าหากันอ่ะ จะดูว่าเป็นยังไง เมื่อบั้นท้ายเราได้สัมผัสกันทั้งสามแล้ว เราก็จะมาวิเคราะห์กันว่า เอออันไหนมันดูดีสุด ดูน่าลงทุนสุด แต่ว่าจัดไปทั้งสามหุ้นเป็นสามหุ้นที่จะออมระยะยาว ขายแนวไหนยังไม่มีแนวขายนะครับ ผมจะเก็บไว้อีกหลาย ๆ ปีเลย ถ้าทางมันจะโตได้อีกเยอะ น่าสนุกดีสำหรับ Google แล้วก็ Tesla แล้วก็ Amazon นะครับ จะมาแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาไลฟ์แบบชาวบ้านชาวบ้านเออไลฟ์สไตล์สบายๆพอดีว่าจะไปทานข้าว ก็มีเห็น Waymo มันเยอะ แถวบ้านวิ่งเยอะจนจนอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะ เพราะว่าพวกเราก็เพื่อนๆก็ถือ Google กันเยอะมากด้วยนะครับ ก็เลยแชร์กันหน่อยว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นอนาคตอาณาจักรของอีกหนึ่ง Google ในอนาคตที่จะมีมูลค่ามหาศาลมากๆ ซึ่ง Amazon ก็ลงมาเล่น Tesla ก็ลงมาเล่นนะครับ ก็เป็นคู่แข่งกันไป แถม Uber ก็จะไปเป็นจะไม่ทำตัวเป็นศัตรูจะมาเป็นพันธมิตรกันด้วยในเรื่องของรถยนต์ไร้คนขับน่าสนใจมาก นี่คืออนาคตเลยแหละใครที่ทนความผันผวนได้มาก ๆ ก็อาจจะออมกันไปยาวๆหน่อยทนผันผวน เก็บทบต้นก้อนใหญ่ๆ ซึ่งผมคิดว่ามาแน่นอนนะครับ ด้วยการเห็นที่มันเยอะขึ้นผิดหูผิดตาจริง ๆ รอบนี้นี่โอ้โหมาในตัวเมืองนี่ชัดเจนเลยครับ เยอะมาก ๆ นะครับสำหรับ Google โอ้พันเหรียญพอเหรอแอร์
ฮะ
พันห้าได้ไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวคืนนี้ก็อาจจะผ่อนหลักอาจจะเข้าไปสักหน่อยเออประทับใจในสัมผัสอนาคตของโลกนะครับเออแท็กซี่ไร้คนขับขับไปก็โอเคนิ่มอยู่
พันพันห้าก็ได้นะ อืมเบรกอะไรก็ดีอยู่นะแบบ
สบายสบาย เออ
ปลอดภัยอ่ะ
เบรกหัวไม่ค่อยทิ่มเท่าไหร่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ เว้นระยงเว้นระยะได้ อันนั้นก็นี่กล้องกล้องเขาก็มีส่องเราด้วย โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ฝากเพื่อนๆ ผู้ถือหุ้น Google ด้วยนะครับ เออ ถ้า ใจแข็งๆ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ใช่ต้องการใช้เงินอะไรมากไปยาวๆกันมาแน่นอนบริการแท็กซี่ไร้คนขับเออพูดภาษาไทยต้องสักหน่อยแล้วนั่นแหละจัดไปรับรองว่าอีกสัก สองสาม ปีนะเต็มที่ ห้า ปีเกิดแน่นอนนะครับตอนนี้ Google ก็พัฒนาอีกหน่อยเชื่อผมนะว่าเดี๋ยวจะต้องมี Gemini เข้ามาแน่นอนเออระดับ เอ ไอ top ขนาดนี้ Gemini เข้ามาแน่เพราะว่า Google ตามประวัติแล้วเขาเอา Gemini เข้าหมดของเขาหมดแล้วนะครับไอ้ที่เป็นอาณาจักร Ecosystem นิเวศของเขาอ่ะเออถ้า Gemini เข้ามาน่าจะสนุกกว่านี้นะครับโอเค ขอบคุณมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่วงนี้ก็งดไลฟ์คลิปอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ไหนๆเดินทางแล้วอาจจะมีอัปเดตที่อเมริกาแบบไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของ Tesla มี Amazon นู่นนี่นั่นเออเมื่อเมื่อกี้ก่อนมาก็ไป T-Mobile ตัวย่อ ที เอ็ม ยู เอส มาคนก็ยังมีพอพอมีอยู่บ้างนะแต่ว่าร้านค้าบางทีก็เงียบๆกันไปเยอะนะครับโอเคถ้ามีอะไรจะจะมาอัปเดตแบบนี้แหละครับในช่วงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวงานซาประมาณปลายปลายเดือน standby เหมือนเดิมนะครับยาวๆกันไปโอเคไปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ bye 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 หน่อย bye ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ